ไพ่ประจำตัวชาวราศีสิงห์ได้ไพ่2เหรียญ ช่วงนี้พยายามประคับประคองสถานการณ์นะคะ พยายามประคับประคองสถานการณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณเนาะ เหมือนกับความสัมพันธ์ของคุณมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไหม เดี๋ยวแม่หมอเปิดให้อะเดี๋ยวเปิดให้ว่าความสัมพันธ์ดีไปในทางที่ดีขึ้นไหม Wheel of Fortune คืออะไรคะ ดีขึ้นไหมคะ ดี ดีอยู่ อุ๊ย ในใจขึ้น2ถ้วย อยากเจอเนื้อคู่ เขาเป็นใคร เนื้อคู่ คุณชอบคนทำงานเก่งอ่ะ หน้าที่การงานดีๆ มีการที่มั่นคงใช่ไหม อ่ะ ก็มองว่าเปลี่ยนไปยังไง ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นอาจจะไม่ค่อยเล่า จะมี ถ้าคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามา เร็วๆนี้เลยแหละ เดือนนี้เลย ทันทีอาจจะมาแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่า เขาเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่เขาพูดกับเราไม่หมดนะคะ มีบางอย่างที่เขาอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างกับเรานะคะ ก็ต้องค่อยๆดูไป แล้วคนมีคู่ลา ความสัมพันธ์จากที่เคย on off เนี่ยเขาก็จะ กลับมาหาเรานะคะ แต่เขามีบางอย่างที่เขาปิดบังหรือไม่บอกเราทั้งหมดนะ เหนื่อยใช่ไหมกับความรักขึ้นมาในอดีตว่าเหนื่อย เหนื่อยหรือความสัมพันธ์เนี่ยมัน อะไรที่เคยคุยกันอะมันเหมือนมันยังทำไม่ได้ มันยังทำไม่ได้ ตกลงไม่ได้ มันยังแก้ไขให้มันสำเร็จไม่ได้ ก็ไม่ทำให้หมอมองว่ามันยังไม่สำเร็จ มันยังต้องทำต่อไป และผู้ชายคนนี้มันดันทำแล้วมันเหนื่อยอะ คุณอาจจะเหนื่อย ความรักของคุณนะคะ คนรักเองในอดีตขึ้นมา เขาก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปดี เขาถูกปิดตา หรือเขาไม่รู้ว่าอนาคตความสัมพันธ์เนี่ยจะไปต่อทางไหนยังไงดีนะคะ ทีนี้อุปสรรคและปัญหามีตัวเลือกเยอะ เขามีตัวเลือกเยอะ เรามีตัวเลือกเยอะได้หมดนะคะ The Lovers ก็คือตัวเลือกทางเลือกนะคะ ตัวเลือกทางเลือกแล้วก็มองว่า อาจจะหมายถึงชาวราศีเมถุนนะคะ เขาเองเนี่ย ไปโฟกัสเรื่องงานมากกว่าเราก็ได้นะคะ อัศวินถือไม้เท้า เขาอาจจะต้องไปทำงาน ไม้เท้าคืองาน เขาอาจจะต้องไปทำงานมากกว่าหรือบางทีเขาอาจจะมาวุ่นวายกับเรามากเกินไปก็ได้นะคะ ได้หมด แล้วก็ The Lovers อาจจะหมายถึงบุคคลอื่นนะคะ บุคคลมือที่3 คนที่3 ไม่ได้แปลว่าเขาต้องมีกิ๊กอย่างเดียวนะ หมายถึงคนอื่นมาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ ความรู้สึกนึกคิดของคุณ คุณมองว่าคุณอยากหาคนที่มัน มาช่วยกันสร้างอนาคตที่ดี คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคง คุณอยากได้ความรักที่มั่นคง ทำให้แบบพัฒนาครอบครัวเราไปด้วยกัน อะไรที่มีมั่นคง มีบ้าน มีงาน มีเงินที่ดีอะไรเงี้ย คุณอยากได้แบบนั้นมากกว่า ทีเนี้ยแม่หมอจะบอกว่ามีดวงที่คนเก่าจะกลับมาหาคุณ เพราะว่าได้ไพ่6ถ้วยนะคะ คนที่เคยทิ้งคุณไป คนที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ หรือ เขาเนี่ยอาจจะมีนะคะ นิสัยอาจจะต้องไปขึ้นมาดีมเพสนะแม่หมอมองว่าเหมือนหนึ่งเขาอาจจะมีเมียแล้ว หรือเขาจะนิสัยเหมือนผู้หญิงนะคะ ขึ้นมาว่าเขาเนี่ย ให้คุณต้องรับผิดชอบเอง อยู่กับตัวเอง เรามีกันเป็นแฟน แต่เขาเนี่ยกลับ ไม่มีความรับผิดชอบต่อคุณ ประมาณนั้น เพราะคุณมองว่าเขาไม่ค่อยสนใจคุณ แล้วคุณก็เสียใจกับเขา แต่คนเนี้ยมีโอกาสที่เขาจะวกกลับมานะคะ แต่ถามว่ามาแล้วดีไหม อันเนี้ยต้อง ไพ่มันบอกแค่ว่าคนที่เคยทิ้งคุณไป คนที่คุณเนี่ยทำให้คุณเสียใจร้องไห้เนี่ย เขาเนี่ยจะวกกลับมาอีก นะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักนะ หรือคนที่รอคอยใครอยู่เนี่ย คนเก่าของคุณเนี่ยวกกลับมา เก่าไหน อยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะนะ แล้วอนาคตล่ะ ดีไหม อนาคตดีจ้า บางท่านเนี่ยมีเด็กน้อยนะคะ ไพ่เด่นมากว่าเป็นเด็กเนี่ยเข้ามา 3-4 ใบ จะมีเด็กเข้ามาจีบ เข้ามาชอบ เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ อะไรที่ไม่ดีแล้วก็ทิ้งไป เพราะว่าของใหม่ก็เข้ามาตลอดเรื่อยๆนะ แล้วคนที่มี ถ้าเป็นคู่กันล่ะ ถ้าเป็นแฟนมีความรักอยู่แล้วเนี่ย คุณก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น คนรักของคุณเนี่ย เขาก็จะ พยายามที่จะใส่ใจกับคุณมากขึ้น แต่ถามว่าดีมากกว่าเดิมไหม ไม่นะคะ แต่ว่าถามว่าก็ดีกว่าเดิมนิดนึงนะ แล้วอนาคตก็มีเกณฑ์ว่าจะสร้างความสุขความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ให้ดีมากขึ้น มีโอกาสแล้วค่ะ จากภายอนาคตที่ขึ้นนะ ส่วน แม่หมอมองว่าอนาคตไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือคุณโสด คนโสดขึ้นไพ่มาว่าดีค่ะนะ บางท่านที่มีครอบครัวเนี่ย แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้บุตรนะคะ เพราะว่ามีเดอะซันเด็กชายนะคะ เด็กถือไม้เท้าเข้ามานะ ก็มีโอกาสที่จะได้มีน้องนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ไพ่สรุป อัศวินถือเหรียญ 4 ดาบ 7 ถ้วย แล้วก็ Justice Justice อาจจะหมายถึงชาวราศีตุลนะคะ คนโสดมีคนเข้ามาอาจจะเป็นคนพูดน้อยนะคะ ไม่ค่อยพูดเยอะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ เป็นได้อาจจะเป็นชาวราศี ธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ เข้ามาแต่ถามว่าเข้ามาแล้วความสัมพันธ์หวือหวาไหม ในช่วงแรกไม่ได้หวือหวา ตัวคุณเองก็อาจจะมองว่าจะเอายังไงต่อไป จะเลือกคนนี้ไหม จะตัดสินใจดีไหม Justice แม่หมอก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะคะ มีเกณฑ์ได้เซ็นเอกสารกฎหมายสัญญานะคะ ใบหย่าหรือใบแต่งดูกันซิ มีคนเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นคนตรงๆ เป็นคนราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือเป็นคนตรงๆ เป็นคนที่นิ่งๆ เป็นคนที่เหตุและผลมาก่อน แม่หมอมองว่าคนเนี่ยจะเข้ามา หรืออาจจะมีคนเข้ามา2คนนะ ธาตุดินมังกรพฤษภกัน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือเป็นคนหน้าที่การงานดีร่ำรวย คนโสด คนรวย คนทำงานเก่งหน้าที่การงานดีจะเข้ามาหาคุณค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรคุณ trust สถานการณ์นี้นะคะ ในเดือนนี้ไพ่บอกว่าคุณจะต้องมีความไว้ใจนะคะ มีความไว้ใจก่อน เพราะว่ามีโอกาสว่าเขานะคะ เด็กน้อยคนนี้ หรือผู้ชายคนนี้จะมาขอโอกาสคุณพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เนี่ยเขาจะมาตื้อมากแล้วเขาพยายามที่จะแอคทีฟให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น เพราะอนาคตของคุณเนี่ยไพ่ดีขึ้นหมดเลย คนโสดคนมีคู่ อนาคตนะคะ หรือแม่หมอมองว่าหลังจากนี้เป็นแม่หมออยากจะให้ประมาณสักกลางเดือน หลังวันที่15ไปแล้วละกันนะคะ มองว่าความสัมพันธ์คุณจะดีขึ้นนะ Pay attention to the red flags ให้ระมัดระวังธงแดง อีคนเก่าที่วกกลับมาเนี่ยไพ่บอกว่าฉันไม่ไว้ใจ ไพ่บอกว่า ครั้งหนึ่งเคยไปไม่รอด ครั้งหนึ่งเขาเคยทิ้งเรา ครั้งหนึ่งเขาเคยนอกใจไม่รู้จักพอกับเรานะระมัดระวังหน่อยนะ ไพ่เตือนมานะ เนี่ย คนเก่านะ แม่หมอมองว่าสองใบนี้คือคนเก่าที่ทำให้คุณเสียใจเนี่ย ฉันไม่มั่น ไม่ ฉันไม่ไว้ใจ ไพ่บอกฉันไม่ไว้ใจอ่ะ นะ แต่ engagement บางท่านที่เป็นเด็กน้อยที่เข้ามาเนี่ย มีเกณฑ์ว่าจะได้เลื่อนขั้นนะคะ The World ก็คือ happy ending นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้พูดคุยสานสัมพันธ์กันไปในทางที่ดีนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ move forward นะคะ ไพ่ใบนี้แม่หมอมองว่า Six of Swords นะคะ คือการ move forward คือการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรที่ไม่ดีเนี่ย เขาก็มองว่าผู้ชายคนนี้ก็จะพาผู้หญิงและเด็กคนนี้นะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ประมาณนั้น อันนี้ก็คร่าวๆนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะ ในเรื่องของความรักแม่หมอมองว่ามันก็จะดีขึ้นแหละนะ โอเค ท่านใดชอบแม่หมอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พอดีมีคนมาเดี๋ยวลาไปก่อน